กรรมนะครับนอกเหนือจากการแข่งขันมีกิจกรรมสอนแข่งอย่างสอนเกาหลีนะครับดิเรกอาชาวงศ์ก็ต้องมาสอนดิเรกก็ต้องมาสอนนะครับทีมแข่งก็ต้องมาช่วยกันนะครับรวมทั้งช่างเครื่องด้วยเดี๋ยวนี้ก็ต้องทำงานเป็นทีมเวิร์กนะครับก็ยังไม่เห็นสำหรับเอกชัยผลกิมหันหมายเลขสิบสี่นะครับซึ่งมาเป็น เพื่อนร่วมทีมกับปรีชายงยงสว่างอรุณนะครับยังไม่เห็นว่าเอกชัยนั้นอยู่ที่ไหนนะครับ
กำลังจะผ่านครึ่งทางนะครับ เหลืออีก สี่รอบเศษๆว่ายังขับเคี่ยวกันอย่างใกล้เคียงกันเหลือเกินนะครับดิเรกกับปรีชา
ดูลักษณะการแข่งขันแบบนี้แล้วเท่าที่ผ่านสายตามานั้น จะไม่เหมือนกับที่ผ่านๆมานะครับท่านผู้ชมดูสิครับปรีชายงสว่างพยายามจะคล่อมนอกนะครับอย่างนี้เรียกว่าคล่อมนอก ปกติแล้วดิเรกอาชาวงศ์จะฉีกหายออกไปนะครับ
คราวนี้หนีไม่ออกนะครับดิเรก
ไม่ทราบว่าคาวาซากิมีของดีอะไรมาหรือเปล่านะครับในปีนี้
ดิเรกต้องหนีครับหนีสุดตัวแต่ว่าปรีชาก็ไม่ยอมให้ห่าง
ดูสิครับปรีชายงสองนั้นเสียบในเข้ามาเลยนะครับโอ้ในขณะที่ดิเรกนั้นชะงักอยู่นิดเดียวในโค้งที่เจ็ดนะครับ ชะงักเพียงแค่เศษของวินาทีเท่านั้นปรีชายงสว่างอรุณนั้น มีรายงานมาว่าหมายเลขห้าเดชาไกรศาสตร์ล้มลงไปแล้วนะครับโอ้น่าเสียดายนะครับสำหรับทีมยามาฮ่า
ก็เหลือสองคันนี้นะครับหมายเลขหนึ่งกับหมายเลขสี่แต่ว่าตอนนี้เปลี่ยนผู้นำแล้วกลับมาเป็นปรีชายงสว่างอรุณ ก็ยังไม่แน่ครับทุก ระยะทุกรอบนั้นมีความหมายทั้งสิ้นสำหรับตำแหน่งแชมป์ของสนามแรกหนึ่งร้อยห้าสิบ C C
ในการแข่งขันรถเรซซิ่งนั้นไม่ใช่เฉพาะตัวนักแข่งเท่านั้นแต่รถแข่งและทีมช่างมีความหมายมากนะครับ ดูในช่วงภาพ replay ช่วงที่ปรีชายงสว่างอรุณแซงขึ้นมาในโค้งห้านะครับโค้งที่หก ตัดสินใจได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ